นี่ครับวันนี้หวัดดีครับผม วันนี้มีเมนูต้อนรับหนุ่มแก่นขอนสองคนครับ มาจากอำเภอเมือง มาแบบประมาณที่สามทุ่มแล้วครับ อันนี้น้อง
หนุ่ยครับผม
หนุ่ย
หนุ่ยครับ
อันนี้นะครับ
ครับผมหนุ่ยกันครับ
หนุ่ยคือกันตายหนุ่ยสองหนุ่ยมานำกัน อุ้ยเหมือน ก็เลยหาเมนูต้อนรับยากครับก็เลย
มันเดินครับมันเดินขอโทษขอโทษอะไร
เกี๊ยวสั่งเกี๊ยวพิเศษไอ้เราห้าสิบบาทเต็มถ้วยเลยแล้วก็
แซ่บมากครับผม
มีสมผักครับใส่ ผักกาดดองละเราสิมีเมนูผัดมาม่าสู่กินครับใส่หอยลายแซ่บๆกับอันใส่ละโหระพามึงเหลือบ่หมอนอยู่นี่
กูนะ บ่มีหรอกมูลค่ากูไปปลูก
ใบกะเพราดิ
ใบกะเพรากูใกล้เบิดแพ้แล้ว
เออได้การนึงเอาใส่อีกหน่อยหอม แต่น้องหนุ่ยอันนี้เพิ่นเป็น ทหารนายสิบแล้วครับตอนนี้ แม่นบ่
จ้าจ้า
จ้าแล้ว แต่ลอยน้ำบ่ผ่านอยู่นี่ <laughs> ว่าซั่นบ่
สิเบกบ่
อันนั้นลูกครึ่งครับพ่อแม่อยู่ขอนแก่นสองคนเลยจักลูกครึ่งหม้องใด
บ่ อยู่อยู่ไส เฮ็ดงานอยู่ไส
มอพันสิบสี่
แต่
ครึ่งลูกก็แล้วกัน
บ่
พันสี่อยู่ไส
แต่น้องเขา
ค่ายเปรมครับ
อยู่เยอรมันบ่ครับ
ค่ายเปรม รู้จักจ่าหน่อยบ่
ครับผม
ไปเฮ็ดหยังอยู่เยอรมัน
เอาจ่าวิวัฒน์ไหม
เรียนไปเรียนเรียนเยอรมัน
บ่หูจักเลย
เรียนอยู่เยอรมัน
เอาคือสิบ่รู้ว่าอยู่ค่าย
พ่อแม่อยู่หั่น
ค่ายเปรมนี่
โอ้
เตรียมคนครับ
โอ้เปรมคนโอ้
หนุ่มเยอรมันหมอน
โอ้นี่ค่ายหยังก่อค่าย
นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้ค่ายเปรียบเหมือนกันเนาะพี่ แม่นบ่ให้
แม่นไข่เปรม
แม่นค่ายเปรียบเหมือนกันเนาะ
คนละเปลี่ยนบ่
คนละเปรียบบ่
เปรมที่ฮอดกระนวนนี่มีไข่เปรมไข่หนึ่ง
อืม
มอพันสิบสี่ครับ
โอ้กระนวนนี่ล่ะอยู่กระนวนนี่ล่ะ
โอ้มองวันที่สี่
ไข่ทหารกับไข่
บ่ลูกพี่เพิ่นก็อยู่หั่นนะเพิ่นจ่าวิวัฒน์อยู่หั่น
เดี๋ยวผมซิมอันให้เบิ่งครับนี่ครับแซ่บด้วยครับนี่ ผักดอง แซ่บครับน้ำแข็งเย็นๆแก้มเหล้า
นามสกุล
ไปกับน้ำแข็งกับเบิด
อืมเซเว่นน้ำแข็งเบิดครับ เงยครับ อืมหอม
ใส่แก้วอีกแก้วนึงอยู่ไหนไหน
ไว้สิ พาไปซื้อเนื้อมาก้อยนั่นล่ะเดี๋ยวมื้อนี้มันเป็นมันเป็นยังไงออกมา
ฮะ มื้อนี้มื้อกันวันศีล
ได้ก็
มื้อวันพระครับ
เขาขามือนี่ก่อนหกทุ่ม
เขาถ้าเขาขาเขาขาก็ลงไปแม่ง
แม่น
นั่งขายนี่ บอกยันฟ้าวกูไม่ยังหรอก
ไอ้ผมม่วนกินเหล้าเลย
ให้กินเบียร์
มือขับรถตอนน้องไปกินเขา
หอมยังคันบ่ได้เนื้อเขาก็นี่แหละครับ
ครับ
หอยลายผัดชาเขาเนี่ย
มืออื่นมืออื่นยังว่ากันไม่ท่าเตียนี่มืออื่น
ครับผม
ไม่ซื้อหมูมาขายเลยตัวตัวเจ็ดร้อยนึงน้ำแปะ
เออแหน่
มื้ออื่น
คืนได้น้องเขาสิเมื่อบ่เมื่อเบิ่งซะก่อนผู้หนึ่ง
นี่นอนรีสอร์ทอีกเลย นอนรีสอร์ท
เห็นบ่เขาวางแผนแล้วผู้หนึ่งเขาบ่กินเหล้าเขาสิกลับอยู่แล้วน่ะ
ครับใช่ครับนี่ขอนแก่น
ขอนแก่น
อืม
โอ้บ่ไกลเลย
บ่
ขอนแก่น
บ่ไกลกันมัน
บ่ไกลดอกคันบ่กินเหล้าจั่งใดก็กลับได้
แต่มันก็ไปทางนี่เด้ไอ้ ทาง
แม่น
แต่บ่ให้กลับนะเราไปเรื่อยก่อนเบิ่งบรรยากาศเรื่อย
ทานโท
ห้วย
ครับผม
เขาว่าโดนเติบอยู่ทางกัน
บักขี้แห้งมาแห้งหัวปักหัวปั่มไปตัวเมื่อเสยเนาะ
เกี่ยวกันไปเรื่อยครับ
แต่ว่ายามคืนมัน
ซิมไปเบิ่งก่อนนะ
บ่ไกลเชื่อผมบ่ไกล
มันโคตรมืดเลยเด้ทาง
ให้อะไรกันของเมืองขอนแก่นเลย ไปเออหาว่าเขาลงห่านไว้บ่ทันลงหรอกสำเนียง
เนี่ยครับ น้องเขามาเด้อผมเลยต้อนรับด้วย ของเซเว่นแล้วก็ เนื้อย่างครับข้างบ้านนายออนทัวร์ครับ
ครับผม
สามใส่หมูกระทะ แซ่บปะ เอากินกิน
หอมอยู่ครับ
มีเมียยังมาเล่นยังสิเมียโทรหาบ่
เนี่ยยังไปถามหาเมียเขาอยู่
เมียผมเพิ่งตาย
เลื่อนเอาละเมียตายไหมครับ
มาละ
เมียผมกินปลาทูตาย
<laughs>
เมียผมกินปลาทูตายครับ
มาเด้อครับ
บรรยากาศดีว่าบรรยากาศสามไส้
ดีบรรยากาศดี
ผู้สาวงามบ่สามไส้
จักแล้ว ก็เห็นอยู่นะ
นี่ครับ หนุ่มแก่นคอนครับตอนน้องเขามาแต่
คำถามว่ายุ่งหลายบ่สิหลายอยู่
นั่งไว้
ไปเรียน
ไปบ่นี่
นักเรียนนอกไว้ตองมาครับนาง
คุณนั่นไปเลย นี่ไปให้เกี่ยวให้เกี่ยว เฮ็ด เฮ็ดสิ้นแห้งได้นี่
เอามาหา Luk Esan ต้องซิมคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
บ่
ซิมคำใหญ่ให้เบิ่งนะ
มันห่อนเด้อะ
บ่ฮ้อนดอก
จังซี่บ่
เอ
บ่ต้องเป่าบ่ต้องเป่าเสียรสชาติ
อ
คำแซ่บนี่ต้องเฮ็ดจังได
แซ่บมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดังฮื้อพร้อม
ไปบ่ซั่น
นี่ล่ะ
ไปก็ไปซั่น ไปผมไป
แซ่บคือเนื้อย่างในเมืองบ่ เนี่ยเลียนแบบ เออโดดนิ้วพร้อม โอ้พี่จุบเห็นเด้พี่จุบมักกันเด้เออ
แซ่บมากครับผม
เอาหน่วยนี่ที่นี่หน่วยที่สองครับที่นี่ มาน้ำกันต้อง กินน้ำกันครับ
หวยเนื้ออันท่านได้สุก
เป็นอ้ายน้องกันบ่นี่หน่วยสองหน่วยนี่
บ่ครับหมู่กัน
หมู่กันเนาะเรียนน้ำกันอายุเท่าใดแล้วตอนนี้บอกได้บ่
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม พากันเรียนจบหยังมานี่
จบนิติครับผม
นิติศาสตร์
ครับ
แหมมึงเป็นนักกฎหมายตอนนี้วะ ปวดเหี่ยวได้มึงหน่อยนี่
เขาเรียน ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ นายตัวเรียนธรรมศาสตร์ครับบ่ต้องย่านบ่ย่าน
ตามศาสตร์ครับ
จะมาเป็นประสาท
จักหน่อยสิเป็นประสาท
แซ่บปะ
สุดยอด
ครับน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มแซ่บบ่ในการ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ฮ้อนครับเลยกัน
แต่ผมมีเมนูต้อนรับน้องเขาอยู่แล้วครับบ่ให้เสียชื่อนี่ครับสิผัดมาม่าใส่ไข่แล้วก็ใบกะเพรา หอยลายผมครับผมรอเบิ่งครับปิดท้าย
เอาขาไล่มันบ่
เอาหาลายอยู่ไส
นี่ดิขาไล่
โอเคครับกินอะไรอย่างไว้เลยก่อนตอนนี้ครับผม
ตักปั๊บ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 แล้วก็หมุน
นี่ครับเมนูต้อนรับโกบแมนเมนูปิดท้าย สำหรับน้องหนุ่ย
ครับผม
โฆษณาไอ้คนนี้คุณ
ไหนโอ้ร้าน
เขาอยู่เขาอยู่ร้านไหนครับ
อยู่ร้านสามไส้หมูกระทะครับผม
ร้านไหนโฆษณา
แต่เราไปใส่ล่ะ
พูดเองคนนั่งอยู่
โอเคครับ มาไอ้มาแม่มาซิมน้ำกัน เดี๋ยวจะเฮ็ด ผัดมาม่าแบบสูตร Luk Esan ครับง่ายๆแต่เราลวกเสร็จมาม่าให้แล้วครับ เจ้าของร้านเนื้อย่างนี่ครับกินน้ำเหล้าแบบ แซ่บๆ
เครื่องปรุงเนาะ
อันนี้รสหอยลายผัดฉ่าครับมันมาม่าดอกสีลงเลย เดี๋ยวให้น้องเขารวมมือน้ำน้องเขามาเยี่ยมแล้วก็ใส่ไปน้ำไปพร้อมครับ
ฮ้อนครับ
ใส่แว่นได้ตอนไหนอายุเท่าไหร่ใส่แว่น
มอเตอร์ไซค์ครับผมเล่นเกมไร
เล่นเกมไรเล่นเกมยังทุกคน
เกมยังพี่ฟ้าพี่ฟ้า
โอ้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สายสายฟุตบอลครับ
นี่นี่นี่
นี่แมงดาหน่อยเขาเขาจะกินสดๆให้เบิ่งเลยครับเอาออก
เออ
<laughs> อยู่เอาใบกะเพรามาเลยนะกำลังมันหอนเนี่ยเอามาคลุกเลย
ขันมีเอิ้นเฮาขันว่ามีดาวไป
เอาลงเลย อืม เพราะว่าเขาลวกเสียนมาหอนๆเอามาเบิดเลย
พอเสียเงินมาหลายบ่น่ะเกือบพันหนึ่ง
ลูกโดดพร้อม นี่ครับมีใบกะเพรามีลูกโดดครับ อืมตัว Luk Esan ลองเบิ่งครับ
ใส่เบิดเล่นน้อยเนาะ
เขาเรียกกินได้ว่าเขาบ่มักเขาก็
ใส่เบิด
เกียบไม่อายกันนะ
ไปช่วยเราไปหยัง
นะครับ ใส่เบิดเลยเครื่องปรุงใส่เบิดทุกซอง
ไปช่วยเราไปหยัง
เอาสีซอยกันสีซอยกันโอเคครับ จ้องหนุ่ยครับน้องเขาวันนี้
ลุยส์
สุดยอดครับผม
หนึ่งครับ
มาเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวผมก็จิคุกทีนี้
มาหอดเบิดพอดีครับ
<laughs> หนุ่มจันขอนครับมือนี้หนุ่มขอนแก่นมาเที่ยวหาครับ สุดยอดมากเลย น้องเขานี่อัธยาศัยดีมาเด้อพี่จุ๊บครับพี่จุ๊บแนะนำเนี่ยมาม่ารสนี่
แม่นบ่
เออพี่จุ๊บพากินเด้อนี่ หลายๆผัดฉานะเห็นว่าแต่ต้องต้องหลายๆรสรวมกันนะเห็นว่าไข่ต้มด้วยแต่มื้อนี้เป็นไข่ออนเซนเด้อพี่จุ๊บเด้อนี่ครับ ใบกะเพราหอมครับใบโหระพาบ่มี
เอาไปใส่
คลุกครับเอาเครื่องปรุงลงให้เบิด
ตะไคร้บ่มีเนาะ
เอาสิละ
เพิ่นใส่บ่ตะไคร้
เพิ่นบ่ใส่เพิ่นสิใส่แต่โหระพากับไข่ต้ม นี่แหละครับ รับรองแซ่บมากเดี๋ยวของร้านมาเด้อพี่
ฉีกบ่ได้ว่ะ
ของร้านเนื้อย่างเฮา นี่ครับเสียน้ำทอนเอาทับเอาทับใบกะเพราหอมเลยเดี๋ยวมันก็สิ ยุบลง เฮียวัดคน <laughs> มันจะเข้มข้นต้องเอาลงทุกหยด
มันคือสามได้นั่นเนาะ
นี่แหละจะได้กินน้ำเชียมน้ำกันครับมื้อนี้
มันไปทางเดียวเลย
ตาถาดหน่อยหน่อยว่าเป็นยังครับ
หามาไง
มันเหมือนมันเหมือนน้ำมันไหล
อืม นี่ครับไข่เป็นแบบออนเซ็น
เนี่ย
เดี๋ยวให้แขกกูมาเหยียนซิมก่อนครับ เดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากันก่อนเด้อแป๊บนึง นี่นะครับ ผัดมาม่าแบบง่ายๆครับ
เนื้อย่างกินแตะมินย่ำ
อ่ากินได้ยัง <laughs> ไหนหมอนไหม หมอนหมอนมาซิมมาซิม มันคู่เราไปใส่ล่ะ คู่นั้นเอากลับล่ะ นี่ครับต้องมีใบกะเพรานำสิเด็ดมากเลย
ผักบุ้งน้ำบ่
เอาทีละผักบุ้งมันมาตัดรส
บ่
อืม ส้มนี่มันสิเฮ็ดให้รสจัดขึ้น
โอ้โหราคาวะ
เออ ถ้าอยากเผ็ดมีลูกโดดครับอืม
อื้อถูกปลูกเองเด้อ
<laughs> ฤดูนี้ผักหลายฤดูนี้ไม่มีปัญหา นี่ครับ
เดี๋ยวเราเตรียมน้ำแข็งไว้ก่อน
เตรียมพร้อม น้องเรานักเรียนนอกครับผมเราเรียนอยู่เยอรมันพ่อแม่ก็อยู่หันเพิ่นไปทำงานหยังอยู่หัน
แม่แม่เปิดร้านนวดครับ
ร้านนวด
ครับ
ว่ามันขายอาหารไทยคือบ่บอกเพิ่นขายอาหารไทยแล้วเขาจะเป็นเชฟให้
ขายขายหลายขายหลาย
เดี๋ยวจะไปผัดกะเพราซอยให้กับออมกบออมเขียดแล้วหั่น
มามาครับมา
หาไว้หาไว้เยอรมันนี่เขาใส่เงินหยัง
ยูโรครับ
ยูโรเนาะ
ใส่เงินยูโร
ไอ้เดี๋ยวเรามองเราลงนี่
มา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 ซิมมาซิมทางพี่ทางน้องเขาพี่
อะไรก่อน
อ่ะเสียสละอันนี้ฮัลละไส้กระเทียมอันนี้เออมีอยู่มีสปอตโตอยู่
มีอยู่มีอยู่ทุกคนมี
นะเดี๋ยวชนแก้วก่อนมามา มาครับนี่
มาไหม
โอ้คือใสแถเนาะที่นี่
ติ่งลิง
ใสจริงลิง
ใสติ่งลิง
เดี๋ยวผมตากฝนมาจักหน่อยครับขออนุญาตตากฝน
อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดเนาะตอนนี้ตัดออกเนาะ
เอาถ่ายเอานะ เห็นปะ
ไอ้ตัดออก
มาตัดออก ใส่รถ
เดี๋ยวถ่ายให้ ใส่น้องหนุ่ยสองหนุ่ยมาน้องกันครับ หนุ่ยทหารบกกับหนุ่ยทหารเรือ
ทหารเรีย เรียยัง
ทหารเรือ
มักเรือเลยทหารเรือ นี่เดี๋ยวผมซิมให้ก่อนสันเนาะนี่ครับผู้เห็ดปีท่ากินก่อน
ไปปุ๊บ
กับลูกโดด
ไปปุ๊บผู้กล่องก่อนรอแล้วอย่างนี้กัน
ขออย่าตรงจักหน่อยครับ เสียมารยาทหรอกเนาะ
ที่บอกใครว่า
เอาเลยเอาเลย
เนาะขออย่าครับ
ครับผม
ขออย่าตรงจักหน่อย
ตรงเลย
ว่าอย่างนี้ครับกินข้าวไปหาอยู่เพื่อน
ยำเนี้ย
ไปหาอยู่เพื่อนกินข้าวไปหา
บ่ยำเลย แซ่บไปดี หอมพริก นะเอาลองมึงครับ
หน่วยนั้นก่อนหน่วยนั้นหน่วยใหญ่ก่อนมันก็ต้องมาระดับหนึ่งตัว
อืม เอาเอา อ่า
อ๋อแล้ว
มันเป็นแบบเขาเห็นแบบเข้มข้นเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ใส่ติ่งลิงเดียว
ครับเดี๋ยวให้น้องหนุ่ย ทหารบก นายสิบ
ทหารบกครับ
อืม
ทหารบกกับทหารเรือ
<laughs> หนุ่มขอนแก่นครับมื้อนี้แต่คนรอๆมาเยี่ยมครับดีใจมากเลย
มันนอนบ่ได้บ่ใช่
ซิมบ่ได้ใจเลย
เป็นไง
โปกดินบ่ค่อยมีแฮง
เวลาเมนู หาให้ได้ตอนนี้ครับเพราะว่าน้องเขามาเดิกมาก็ที่สามทุ่มแล้ว มาวันที่นี้เจอครับ
ผู้อยู่ในสามถุง
นักเรียนนั่นนอกครับ
อันนี้แบ่งให้แล้วนี่แล้วผมเอานี่
โอ้ยต้องแบบนี้ล่ะเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งอยู่ จับไปก่อนเขา แต่บอกเลยว่ามันบ่คืออาหารประเทศนอกเด้อบอกให้มาม่าไทยเฮา
เผ็ดอยู่เนาะ
บ่เผ็ด ต้องสูตร ถามหาได้พี่จุ๊บ จัดไปเมนูนี่เพิ่นแนะนำเด้อนี่ มาแห้งไข่ต้ม
ใครต้มห้าใครบอกอยู่
เออลวกได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วแห้งนุ่มนี่
ดูดตะเกียบไปน้ำเลย
ดูตะเกียบว่า
เสียงปากเด้อ
ยังไง โอ้อื่นเลยไหม สูตรเขาไม่ได้ยำนะสูตรเขาเนะ
ติดกล้องแล้วแบตสิเบิด
โอ้เผ็ด
โอ้เผ็ด หวานมาเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเอาแล้ว
น้ำกันน้ำกันร่วมกัน
ฮะ
นึกกินเนื้อย่างเซฟแบบนั้น
ยังก่อน แซ่บมากครับผม
นี่
นี่มันต้องมันต้องสโลแกน
สูตร Luk Esan
นี่ล่ะบอกเลยว่าง่ายๆแค่เขาลวกเส้นมาแล้วก็เฮ็ดคลุกแบบนี้เลยรับรองแซ่บ
สโลแกนของลูกอีสานได้แซ่บ
เป็นกันเองอีหลีมีหอดแมงกินนู
ครับผม แม่บอกพริกเลยเดิน เอาลงเอาลงเสียดาย ตะเกียบเฮาเลย มา เดี๋ยวผมจะ
ลูกโดดนะมัน
ทำเป็นบอกได้ความบอกน้ำได้บอกว่าให้ใส่ยงยานนี่ครับสูตร Luk Esan ตรงนี้ลูกโดด แต่ก็ใบกะเพราเยอะๆ ออนเซ็นด้วยนิดนึง แต่เขาเป็นกันเองแล้วครับน้องนุ่งเขาตรงเลย
อืมเลยป่ะ แบบอีหล่ะ นี่ใส่อีก
ไอ้วันนี่ครับอืมวันนี้นี่
อืม
สักแซงครับบ้านผม
โดนมัดกับ
โอ้โหพวกเนี่ยลงเลย
สักแซงครับ ขอหยาดไม้ไก่อีกหน่อย
ผมใส่ให้ก็ได้ครับ
โอ้ ยเอออะไรนะ ขอหยาดขอหยาด ยังเห็น อันนี้ลูกโดดเลยครับนี่ลูกโดดแล้ว ป๊าด นี่
ลูกโดดเฮียซ้ำมาดิ ลูกโดดเฮีย แม่งลูกโดดเฮียยีวะ แล้วแล้วเอาลูกโดดไหนก่อน โอ้มึงก็เฮียได้เลยวะว่าแล้ววะ
มันอยู่พี่
บ่อยู่คนบ่โอ้ย
แต่เข้ามาครับ
แซ่บมากครับสุดยอด
อยู่ใส่กับลูกโดด
เอาเนี่ยเอาไข่เนี่ยเอาไข่น้ำ
อยู่ใส่อยู่ใส่
ถ้ากันแต่ไปหิวเขา
ลูกโดดนี่
บ่เผ็ดมันจะเป็นพริกไม่ไหมมันจะหอมมันจะออกดังเขาพิ้นเนี่ยเดี๋ยวซื่อๆ
ตัวกันเนาะเนาะ
เอาแล้วเบิ้ง กระเพชร กระเพชรนั่นล่ะ นี่นะครับแนะนำเลยหาซองนี่กินสามคนนี่ไม่บ่เบิด นี่ครับเมนูง่ายๆต้อนรับกันแบบ รวดเร็วทันใจเขาว่าบ่ได้ บ่ได้ตั้งใจว่าสิ ว่าสิมามาแบบเซอร์ไพรส์
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
<laughs> มานี่เดี๋ยวมือกล้องผมก่อน
ก็เห็น
รวมกัน
เห็นเห็นตัวไอ้คิดฮอดบอลแล้ววะน้องทราย
แม่นรอรอเนี่ยแล้วก็มารยาทดีนิสัยดีพร้อม แล้วก็กินคือกันได้พร้อม
ลูกโดดเนี่ย
แม่นเอาลูกโดดให้
นี่ไหมเออนี่ไหม
อืมโอ้อันอันนี้
เอาเหมือนกันเอาเหมือนกันมันสิหินเที่ยเดียวมันบ่เผ็ดหลายดอกอืม
มันต้องเหมือนกัน มันบ่เผ็ดดอก
เอาไข่เหลืองนำ
แต่มันออกหูนิดนึง
<laughs>
เบอร์แลนขามธงดิ
อืม บ่บ่เผ็ดปานนั้น นี่ครับมีไข่ต้ม
อันนี้มีใคร ต้องมีเสียงกันด้วยหือความ
แซ่บอีหลียังมาพาเห็นเมนูแหน่ลูกโดดเหี้ยลูกโดดบ่ค่อยอยู่ดอก แต่ต้องตาม ได้ครับได้
อืม
คำแซ่บมันต้องลำบากแน่ใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าว เออ
ต่ออยู่ดอกเที่ยงขึ้นหรอ
<laughs> แต่สิพากันน้องเขาสิพากันกลับบ้านคือเก่าครับ นี่นะครับกินให้แซ่บเราบ่ต้องไป พิถีพิถันเอาตามสไตล์เอาเต็มเต็มคำเลย เป็นไงรสชาติ
อืม โอ้ออกหูเลยวะ
มีลูกโดดพร้อม แต่มันสิแซ่บขึ้นความหมายอะมันสะใจ <laughs> แต่น้องเขามาสองคนนี่ชื่อหนุ่ยนำกันทั้งสองเลย เป็นญาติกันบ่นี่คือเป็นเพื่อนกัน
เป็นญาติกันนะครับเป็นเพื่อนถึงมันเป็นญาติ
เออ หมอนมาซิมกันนะ สิมาเอามามื้อนี้
ตัวกูกับผมครับ
<laughs> ผมครับว่าซั่นมาเร็ว มากินเนื้อย่างมื้อเดียวอยู่ <laughs> เอาไปเก็บเอาเนื้อย่างไปเก็บ
อืมเก็บเมืองเมืองอะไรเนี่ย
กินเนื้อย่างไปน้ำครับเรื่อยๆ ตามผมบอกเลยว่าบ่อยากหยุด นี่ครับ
แซ่บอีหลีแซ่บ
คำนิดหน่อยก็ได้ แซ่บครับบอกเลยว่ามันแซ่บอยู่ ความแซ่บบ่ต้องห่วงถ้ามีโหระพาก็แซ่บครับใบกะเพราก็แทนได้
เจ้าของร้านคือบ่มาหนังเนี้ย
อืมอันนี้
อืม
มาเลยเพิ่น
เจ้าของร้านไหมครับ
คือครับครับ
มาครับมา
ลืม
เพิ่นว่าถ้าเทคบินเนาะเพิ่นว่านั่น
<laughs> หาตะกินเงินเนอะ
จ่ายแล้ว
บอก
ติ
<laughs> นี่ครับวันที่นี้ที่ของเสียแล้ววันที่นี้ เอาเกี่ยวแล้วครับวันที่นี้
ตัวให้ตัวมันเนาะ จะข้ามหมูนะ
อู้เพลงดูเรื่องเลยวะ
อืม
ซื่นเลย
แต่มัน มันสูดปื๊ดบ่ได้มันอย่างฝืดๆจังหน่อยเพราะว่า มันแห้งดีแบบ อืมได้เลยน้องนี่แหละครับตัวจริงเลยนี่ ของแท้ แซ่บอีหลีบ่ น่ะมันจะมีไข่แบบมันๆ
แซ่บมาก
อืม ขาดบ่ได้เลยนี่ต้องมีไข่จักหน่อยมันมันสิมาคลุกคลิกของมันแล้วก็แซ่บแล้วก็ขาดบ่ได้คือบ่มีใบกะเพรากับโหระพา
โอ้สัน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 เดี๋ยวสัน
<laughs> น่ะเลียนแบบอีกแล้วมา มาสั่นโซ่ของเขาน่ะ ของแท้ลองสิเด้นี่เฝ้าเข้าปากบ่มันสิสั่นโดนอายคน ตักได้ต้องเฝ้าเข้าปากนะ
เราซิมไปครับ
ยังเลย ไว้ทั่วเราสุดท้ายดอกไม่ยากดอก นี่ครับใบกะเพรานี่บ่ต้องให้มันสุกคัก สุดยอด
งดเราขอพรรษาด้วยครับเด้อ
อีกสองมื้อครับถ้าไผ มื้อนี้คือวันที่เจ็ด โอ้ลืมถ่ายรูปไว้เนาะ แต่ไผสิงดเหล้าเข้าพรรษานี่ต้องเฝ้าดิ่งเลยครับอีกสองมื้อเท่านั้น หลังจากมื้อนี้ครับแต่ตอนมื้อนี้ผมกินวันที่เจ็ด
ผมจะพ่นเราผมจะเขาเบียร์ครับ
<laughs> เรื่องมึงมึงจิ้มก่อนนี่
ผมบอกกินก่อนโดนมือหมดเลย
เอาติปิดกล้องแล้วมามาจิ้มก่อน
มันเราเขาเบียร์
<laughs> ขึ้นได้เลย เอาเก็บมานี่เพื่อน
เบียร์เบิร์ดกี่
มามามา
อ๋อเร็วเลย
เอาคำนี้คำเดียว
เบียร์เบิร์ดกี่ยาดองเขาเลย
มา เร็วๆเว้ย คำเดียวนี่มีทั้งไข่แดงแล้วก็
บอกผมเฮ็ดเองหรอกเฮ็ดเองหรอก
หมอนี่ถือเอานี่
บอกบอก
งามแล้ว นี่แหม่เปะเลยเด้นี่ทั้งไข่แดงทั้ง
พริกสี่หน่วยเนาะสี่ลูก
หลายก็หันหลายแท้
เออสี่หาอยู่
มา
คนละลูกเลยมั้ง
บอกเลยว่าจะติดใจเมนูนี่เอาตะเกียบลงมา เอาเร็วเร็ว แปดนาทีแล้วนี่ เพียงแค่เจ็ดนาทีเดียวครับหวาน
อืม
นี่นี่นี่เอาเฮ็ดไว้แล้วนี่ เออทั้ง
ทำดาคนเดียวพริกอยู่
ต้องพริกอย่าเสียหน้าน้องเขาน้องเขาแฮงมาแต่เมืองนอกมันโดน
โอ้กับพ่อพอดีครับ
อืมมันบ่เผ็ดพริกอันนี้นะ
เส้นหน่อยแห้งอีเพียดนี่
บ่เผ็ด
เอาคิดไร
ดีลาเนี่ยนั่นหาหัวเห็นมันหล่นเนี่ยนั่น อู้ลืม อู้ยลืมครับแกไหมแกไหมเอาลงเอาลง เดี๋ยวเดี๋ยวมันเท้านี่ก่อน โอ้ยลืมหมด ลอยไหลเสือใส่ลืม เทลงเลย
เท่เนาะ โอ
โอ้ย้ลืมครับโทษทีเอามาที่นี่โอ้ได้ทั่วมาได้กินเลย
ย มาครับมา
เออพอดีแล้ว เขากินใส่ตะเกียบไหมอ่าเอาพริกโดดก่อน มันบ่เผ็ดมันสิหอมหินเดียวเดียวเสื้อแซ่บโอ้แต่ว่าสิแต่ดังหลังดัง <laughs> นี่แหละเมนูต้อนรับมื้อนี้ครับ ตามเข้าไปหอยลายเข้าไปอู้แต่สิซิมใหม่เด้นี่หอยลายไปเอาไหมก่อนมามาคนละเทีย
อันใดอันอันใดห้อยไล่ครับ
หอยลายมาแล้วเมื่อกี้ลืมหอยลายสื่อแล้วพร้อมกันแล้ว มาเจ้าของร้านมาก่อนทีมท่านมาครับ
เอาเอาเอาให้เพิ่นก่อนเอา
มามาท่านก่อน
ให้เกียรติเอา
ครับ มาครับเร็ว
อ่า
โอ้ใครบอกเขากินเบิดก่อนตอน
เบิดแล้วนานมามาครับหอยลายมาแล้ว
เราอยู่ที่ เราอยู่ที่
ตีสองบ่
สามชัยหมูกระทะนะครับ
โอ้โหโฆษณาร้านนึกว่าน้องนึกว่านับเวลา ตอนนี้มันเที่ยงคืนเที่ยงคืนหนึ่ง
สามชัยหมูกระทะ
ครับผม ต้องขอบคุณครับ ไอ้เราดูแลดีมาก
ติดดีไหม
อุ่นเน่าเราขี่เหล้ากับสุดยอด ชิมให้ผมก่อนเอาแล้วครับ
เอาหรือยัง ต้องใส่แล้วไหมครับ
พริกเบิดแล้วบ่ไข่ไข่ไข่สุกกับโอ้ยเหลืออยู่แต่ไข่แดงเบิดแล้วแนวแซ่บแต่ให้มีใบกะเพราแล้วก็มีไข่แล้วก็มีพริกโดด
หน้าอ่อนทั่วหรอครับ
งั้นพวกเอาไปแล้วพริกเบิดสุดท้ายแล้วโอ้ยเหลืออยู่ ยังเสือไว้ให้พี่ชายอยู่ครับผม
โอ้ไปหยำเลยว่ะ
เอาหอยลายน้ำครับ
เดี๋ยวนะ
เอายาวๆไปเลยครับมาม่าแห้งเฮ้ามื้อนี้ฝนตกอีกล่ะ
ครับ นี่มาไปเลยครับ
ครับผม
โอ้ย
เอาหอยลายเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไป
โอ้ย ไม่ใส่แล้ว
ลายมาลายมา
ลายมาครับ
โอเคครับ
อืมโอเคครับ
เราอยู่ที่
เราทำใส่หมูกระทะ
สามชั้น
อื้อหือ
นี่มากินด้วยกันครับอืม
ยามกินระยะระยะย่ามกลับบ้านเป็นแต่เลียโตนเหลือโตนมาดิ
เป็นไหนรสชาติ
อืม
ลวกเส้น
อืม
แซ่บมากเลยนี่แหละครับคนลวกเส้นให้
ไม่เลย
เป๊ะ
อืม เดี๋ยวมันเบิ่นเบิ่น
ครับ
เบิ่นเบิ่นครับ
แงนตรงนี้บักพริกเป็นลูกโดดเดี๋ยวผมนี่บักพริกแซ่บบักพริกมันอ่อนพริกหนานี่หนาฝนนี่
ตึมเท่เดียวแล้วเนาะ
พี่น้ำเดียว ไปสวนเนาะ
แมน แมนครับ
โอ้เสียดายอยากอยากเอาขึ้นมาเก่าอยู่อย่างนี้ว่าได้อื่นน่ะในมันเข้าไปโอ้อื่นหมากมันไปมันไม่ได้ยำพริกไหม
<laughs> มึงอื่นเลยวะ
แม่นยำมาหอดมันนี่มันค่าเขียว
แซ่บวะครับ โอ้เจ้าของร้านมาแซ่บในอย่างเราแหงแซ่บอยู่เอาเลยเอา
อื้อหือ
โฆษณาไอ้ายแล้วเนี่ย
ส่งไป
โฆษณาหรอวะ
เอาครับเอาครับนี่มาที่นี่มันมีหอยลายเมื่อกี้เขาพันกันลืมหอยลายครับผิดสูตรโอ้ตายลืมได้ยังไงแต่ก็ยังมีเหลือหลายอยู่
บ่ลืมหยังอีกแล้วเนาะ
ไม่มีหรอกเช็คก็ดีครับดีครับเรื่องนั้นเสียเวลา
นอนอย่างนี้เลยครับ
<laughs> ร้อนเฝ้าร้านไอ้เราได้เนาะ
ผมว่า
ถ้าสาวสองคนยังไม่กลับนี่น้องเขามีปัญหาเลย
เดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊ม เดี๋ยวปั๊มเนี่ย
<laughs> เด็กปั๊มบ่
ปั๊มเลย
ที่ที่
ที่นี่
อ่า
ไปเลย
นี
เฮ็ดหยังเฮ็ดห่ยังเฮ็ดหยังเหมือนเฮ็ดหยัง
แต่มันเลย
นี่ครับคุกหอยลายแล้วรอบนี้คำใหญ่ๆครับ
มันก็ที่เต็ม
นี่นะครับ สาย Luk Esan ครับผม มาเยี่ยมเยียนกันต้องขอบคุณมากๆเลยน้องหนุ่ยสองหนุ่ยนี่
ลูกอีสานของแท้
เป็นไดเพิ่มหอยลายเข้าไป มันหอมขึ้นเป็นไดแซ่บกว่าเก่าอีก
แซ่บแล้วเนาะ
ฮะ
โอ้ยนี่ยังเหลืออยู่ลูกโดด
ขนมหรือขโมย
เอาพี่ที่เขาหมองนี่
เอาใส่ซ้อนก็ได้
ขอขอขอสองมือด้วยครับเด้อ
โอ้นี่น้องเขากินสปาเกตตี้ประจำครับบางทีนี้
เล่าแล้ว บ้านเขาม่วง
เขาจะหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน
ซ้ำนี่ละ
เนี่ยได้หน่อยก็คีบอีกแต่มันมันจะกินง่าย
อืม
นี่เหรอ
ความคิด
เนี่ยมันก็ได้หลายผมครับ
ตำรวจ
กับหอยไล่เลย
บนหลอดขีดพวกเรา
เอ้ยสุดยอดหอยลายเยอะๆมันงามแล้วครับมันงามแต่ปล่อยลงยังอีก
ไข่พร้อม บ่มีหอยเด้มัน
อ๋อหอยมันหน่อย
มักหอย
ไอ้บ่มัก
เราหนากินได้เบียร์นะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียดายเฮ้ย
เดี๋ยวเนี่ย
เอาข้างเอาไป โอเค นี่ครับไปสัมผัส
พริกแดงพริกแดงได้ป่ะน้องพริกแดงได้ป่ะ
ตักเข้าไปอีกเยอะๆ
แดงได้ป่ะพริกแดง
หอยลายเข้าไป แต่ว่าพริกเบิดผมโอ้ยเสียดายพริกเบิด
แดงได้ป่ะแดง
โอ้ยพริกแดงมันเป็นไงพี่
ปีเลย
โอ้สูตรได้เสยว่ะ
ครับ
สูตรพี่จุบเลย
ถามว่ากี่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สูตรมีบ่ครับมีพริกอยู่อ่ะ
เลิกแล้วบ่
เป็นไหนเดี๋ยวผมลอง
ออกหูครับ
รสหอยลายไปหมดเทียบนี้
ได้ไหม ได้ปะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
บ่เป็นยังไงออกหู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาคำ
งั้นแค่แค่นี้แหละไม่โทรรบกวนครับ
ไงหรอครับมันจะเบิด โอ้ทีแรกลืมหอยลายครับเอาไม้กันเพราะเป็นยัง
โอ้เปลี่ยนรสชาติเลยเนี่ย
เป็นไงหอมขึ้นบ่
หอม
มันเข่ามันเป็นรสหอยลายอยู่แล้วเนาะ
โอ้โทรไปเสียค่าไงเลยวะ
ยัง แผบหมากเก่าๆครับเดี๋ยวสุดยอด
พริกพริก เขียวอือเลย
อืมพริกเขียว
มันคนละรุ่นเด้บัดนี้
เป็นเหลือง
พริกอันนี้แห้งบ่เผ็ดเท่าพริกเมื่อกี้นี่อีกเชื่อรวด
นั่น พริกบานนี่มัน
แมน
เผ็ดบ่ครับ
บ่เผ็ดพริกอันนี้นะ เอาสองเลย
เนี่ยมึงเขาบอกว่าเผ็ดอ้ายบอกว่าเผ็ด
นี่เจอมา นี่พริกไปก่อนครับ
อืม
คือเลยวะ
ดังกรอบเลย
ไปหมด นี่น้องลงนี่
ผลไฟเลยนะ
ลงมาลง
กลับมา
มา
โอเคครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวส่งท้ายเดี๋ยวเอาฝากจังไรมาเหยียบมายามกัน มีความอย่างที่ฝากส่งไปทาง
อืม บ่ฝากดอกคันฝากดอกมันยังบ่ได้มาอีก
บ่
แม่น
มาอีกเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
มาแบบเร่งรัดครับน้องเขามีธุระรอนี่ก็แวะมาเล่นน้ำคือ
ครับผม
ความหมายมาเสิร์ฟๆเบิ่ง
ฟังฟัง มีแค่แหลมก็มีแค่สอง
แม่นครับ
เราอยู่ที่
มารอบแรกแว่นตาบ่แตกนี่แสดงว่ารอบสองมาได้อีกคือเอา
เราอยู่ที่
วันพระไม่ได้มีคนเดียว
<laughs> เอาสดๆ
เอาเอาเอาสั้นสั้นสั้น
<laughs> นั่นเลียนแบบอีก สุดยอดหอยลายให้หอมเข้าไปอีกครับ
ปูสั่นเลย
<laughs> สั่นกินว่ามันต่างท่าเลยมันต่างเผ็ดคือ โอเคสุดยอด ตาเผ็ดล่ะเผ็ดมากล่ะที่นี่ พริกสุดแรกว่าเผ็ดตัวพริกสุดนี้อีหลี <laughs> โอเคครับนุ้ยนุ้ยดิ
บอกว่าบ
มาอีกบ่ครับนี่
มาครับผม
มาครับเด้อมายังเว้นมาที่นี่เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูอีสานอีสาน
จิตใจสามชัยครับ
อืมสาวก็งามอยู่นี่อืม
ผู้สาวอ่ะ
ยอมแล้วแต่เมียก่อน
<laughs> สาวกลับก่อน
เราอยู่ที่
จัดไปครับผม
ผู้สาวเห็นเด้อเด้อ
อืม
แซ่บ สุดยอดครับบอกว่าเนื้อย่างแพ้ <laughs> ไอ้ไอ้เราก็ต้องขอบคุณสถานีครับ
ครับผม
สามไส้หมูกระทะ มาหาไอ้เรานี่คันแม่นตกรถตกลากอะมายืมเงินเราก็ได้ครับค่ารถค่าลา <laughs> โอเคผมมีหม่องนอนเราก็หาหม่องนอนให้ได้แม่นไว้
ไหนคะแม่
เออนั่นแหละครับสุดยอดโอเคครับผม ลำลาไปด้วย น้องนุ้ย
แล้ว
ขอนแก่น
แล้วก็นุย
เอาสายยาแต่ละคนเนาะมันต้องคือกัน
เหมือนกันครับ
หนุ่ยคือกัน
หน่วยใหญ่หน่วยน้อยครับ
หนุ่ยน้อยมันเตี่ยวกันยืนบ้างกันนะกูได้สูงกัน
โอ้ยบ่ต้องยินเนาะ
<laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับผมที่มาเยี่ยมมายามกันผมก็ดีใจครับ
ขอบคุณครับ
ผมที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ ลาไปด้วยน้องเขาที่กลับบ้านแล้วเดินทางปลอดภัย เห็นลักไล่แต่ตามแม่งเดียวเลย
โค้งอันตรายบ่ต้องโค้งตรงเลย
<laughs> โอเคหมอนไปพรให้น้องก่อนนะ
โชคดีมันเสมอมันคือเก่าครับ
อ่า
คันก็เจ้าว่าก็เจ้าวางสิเด้
ความเก็บอย่าให้ได้ความไข่ลังโฮม
โชคดีสำลีอุ่นดังวะเด้
<laughs> โอ้โหร้อนนี่ต้องมีแต่นิ้วดัง โอเคครับเยี่ยมมากไปเรื่อยๆครับยังไม่เบิด ผมยังเหลืออยู่ เบิดนี้เขาจังกลับกันครับ
ครับผม
โอเคครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ